흩어진 제자의 이정표가 있습니다.
มีป้ายบอกทางสำหรับสาวกที่กระจัดกระจาย
이 답 가운데 오늘 다윗에 대해서 나왔습니다.
เราจะมาดูเรื่องเกี่ยวกับดาวิดในวันนี้นะคะที่เขาอยู่ในคำตอบเหล่านี้แล้ว
다윗에 대해서는
ดา วิด
어, 성경 구절 세 개가 중요하죠.
มีข้อพระคัมภีร์ที่สำคัญสำคัญนะคะที่อยู่ในเรื่องของดาวิดอยู่สาม สามข้อหลักๆข้อแรกก็คือหนึ่ง ซามูเอลบทที่สิบเจ็ดข้อที่หนึ่งถึงสี่สิบเจ็ด
우리 흩어진 제자에게 봐야 될 거 뭐부터 해야 되는가 나왔어요.
อันสำหรับเราสาวกที่กระจัดกระจายพวกเรานะสิ่งที่เราต้องเห็นก่อนเลยคืออะไรนะ
두 번째 아가서 사 장 일 절에서 오 절입니다.
คะ แล้วต่อมาในข้อที่สองเนี่ยก็คือเพลงโซโลมอนบทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงห้าแล้วก็ข้อที่
세 번째는 역대상
สามก็คือหนึ่งพงศาวดารบทที่ยี่สิบเก้าข้อที่สิบถึงสิบสี่
이십구 장 십 절에서 십사 절. 이 세 개를 알아야
สามอย่างเนี่ยเราต้องรู้สามอย่างนี้ก่อน
다윗의 여정을 아는 거예요.
เราถึงจะเห็นหรือว่ารู้ถึงการเดินทางของดาวิด
다윗의 이정표를 아는 거죠.
เราถึงจะรู้ถึงเนี่ยป้ายบอกทางของดาวิด
어, 다윗은 여러분 봤을 때 렘넌트 때와 왕이 됐을 때와 기도가 똑같았어요.
เหมือนที่เรารู้นะคะดาวิดไม่ว่าตอนเขาจะเป็นแรมแนนหรือตอนที่เขาเป็นกษัตริย์แล้วเขายังคงมีคำอธิษฐานที่เหมือนกัน
근데 오늘 이 부분은 골리앗과 싸우는 내용입니다.
ฉะนั้นในข้อที่หนึ่งเนี่ยถ้าเราไปดูในเนื้อหานะคะก็จะเป็นเนื้อหาที่เขาต่อสู้กับโก
여기서 두 가지 참고해야 돼요.
ลิอาท ซึ่งมันมีสองสิ่งที่เราจำเป็นที่ต้องอ้างอิงในจุดนี้ อย่างแรก
골리앗이
โกลิอาทเนี่ย
무기만 가지고 온 게 아닙니다.
เขาไม่ได้เอามาแค่อาวุธเท่านั้น
가장 중요한 게 뭡니까?
อะไรคือสิ่งที่สำคัญ ที่สุด
이걸 모르면 안 돼요.
อันเนี้ยไม่รู้ไม่ได้
블레셋의 신의 이름을
เขามาโดยนามเนี่ยของอ่าพระเจ้า หรือเทพของฟิลิสเตีย
블레셋 신의 이름으로 이스라엘을 저주하고
เขา ใช้นามเนี่ยของเทพของฟิลิสเตียเนี่ยเพื่อที่จะสาปแช่งอิสราเอลสาปแช่งดาวิดนี่คือความล้ำลึกนะคะที่ซ่อนอยู่
다윗을 저주. 이게 비밀입니다. 그때
ฉะนั้น
다윗은
ดาวิดในตอนนี้เองก็เหมือนกัน
여호와의 이름을 가지고 나왔어요.
เขามาด้วยพระนามของพระเยโฮวา
결국 이 대결입니다.
ท้ายที่สุดก็คือเกิดการแบบท้าประลองกันหนึ่งต่อ หนึ่ง
여러분 지금은 사단 악한 영들은 여러분 집과 자녀들을 막 저주하고 있다.
ก็คือไอ้วิญญาณชั่วเนี่ยอ่าวิญญาณชั่วเทพเนี่ย
그때 다윗이 나가서 한 대답입니다.
ก็ มาแบบเอามาแล้วก็มาด่า ลูกของพระเจ้าเนี่ยมาสาปแช่งลูกของพระเจ้า
골리앗 보고 한 대답이야. 절묘하게 해서 너는 칼과 창과 단창으로 내게 나와.
ดาวิดในตอนท้ายดาวิดบอกว่าอะไรคำตอบที่ดาวิดถือครองมาบอกว่าเจ้าเนี่ยมาหาเราด้วยดาบด้วยหอก
그 다음에 이렇게 말했어요.
ด้วยหอกซัดแต่เราเนี่ยมาหาเจ้าโดยพระนามของพระเยโฮวา
나는 네가 모욕하는
ผู้ที่เจ้าเนี่ย
여호와의 이름으로
ทำการ หมิ่นประมาท
네게 왔다 그랬습니다.
이게 중요합니다.
เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญ
여러분은
เนี่ย
세상을 무너뜨리는 그 악한 흑암의 이름으로 전 세계를 무너뜨리는 여러분은 여호와의 이름으로.
พวกเรามีพระนามของพระเยโฮวาที่จะทำลายอำนาจเนี่ยของพระนามหรือชื่อของพลังแห่งความมืดของ
그래서
ชั่วร้ายในโลกใบนี้ให้ล่มสลายลงได้
요한복음 십칠 장에 보면 예수님이 내 이름은 예수는 여호와의 이름이에요.
อย่างนั้นเราดูในพระธรรมยอห์นบทที่สิบเจ็ดนะคะก็จะพูดถึงว่านามของเรานามของ
그 이름을 임마누엘이라.
พระเยโฮวาพระเยซูแล้วนามของพระองค์คือนามแห่งอิมมานูเอล
그렇죠. 내 이름으로 기도해.
โอ้จงอธิษฐานในนามของเราจงทูลขอในนามของเรา ซึ่งมันเป็นสงครามที่ยิ่งใหญ่มาก
굉장한 전쟁. 어, 영적인 눈을 뜨고 하셔야 됩니다.
ฉะนั้น ขอให้พวกเรานะคะที่จะลืมตาเปิดสายตาทางฝ่ายวิญญาณออก
다윗은 성전 만들기 전에
แล้วดาวิดก่อนที่เขาจะสร้างเนี่ยวิหารเขาทำการสร้างป้อมปราการ
망대를 세웠어요. 일천망대.
ป้อมปราการหนึ่งพันป้อม
흩어진 제자들, 오늘 많은 우리 지금 과학자들, 군인들,
งั้นพวกเราค่ะเรา
여러분들은 꼭 기억해야 돼요.
สาวกที่กระจัดกระจายนะคะในวันเนี้ยมีนักวิทยาศาสตร์นะคะอยู่ที่นี่หลาย ท่าน
많이도 해야 되지만
ทหารหลายท่านขอให้ทุกท่าน
절대 망대를 세우세요.
เนี่ยจดจำเรื่องนี้เอาไว้อาจจะต้องทำหลายอย่างก็จริงแต่สิ่งที่จะต้องทำเลยนั่นก็คือ
그겁니다. 지금 목사님들 현장에
สร้างป้อม
절대 망대 하나씩만 세워보세요.
ปราการโดยเด็ดขาดนั่นเองสีบานทั้งหลายทุ่งนาให้เรา เนี่ย
교회 확 바뀔 겁니다.
สร้างป้อมปราการโดยเด็ดขาดไว้แต่ละแห่งแต่ละแห่งที่นั่นถ้าเป็นอย่างนั้นคริสตจักรของเราจะเปลี่ยนแปลงแน่นอนดูเหมือนกับดาวิด
해보세요. 절대 망대. 이 다윗은 혼자 일천망대 세워.
คนเดียวสร้างถึงหนึ่งพันป้อมปราการ
그리고는
แล้วต่อมา
성전 준비를 해요.
เขาได้ทำการเตรียมวิหารค่ะ
어느 정도 기도해야 되겠습니까?
ลองดูว่าเขาอธิษฐานถึงขนาดไหนดาวิดเนี่ย
다윗은 성전 입당하기 전에
ก่อนที่เขาจะเข้าไปสู่แบบวิหาร
성전 헌당부터 먼저 하고 갔어요.
พวกเขาเริ่มค่ะจากการอุทิศตัวของเขาเพื่อเตรียมในการสร้างวิหารก่อน
대단합니다. 솔로몬이 지었다니까요.
จากคนที่ได้สร้างจริงๆก็คือโซโลมอน
이 완전 다 준비하고 헌당은 누가 했냐?
นั้นคนที่เหมือนทั้งอุทิศตัวเรื่องเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างใครทำก็คือดาวิด
다윗이 했어요. 이 다윗의 솔로몬 시대 최강국을 이루는 시대가 옵니다.
เพราะในช่วงดาวิดช่วงของสมัยของโซโลมอนเนี่ยถือว่าทำให้ประเทศแข็งแกร่ง
이 세 가지는 여러분이 항상
ที่สุดเลย ในยุคสมัยนั้น
기억해야 돼요.
ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ค่ะคือสิ่งที่เราต้องจดจำเอาไว้เสมอ
영적 싸움의 승리를
ท้ายที่สุดเราต้องมีชัยชนะในการทำสงครามทางฝ่ายวิญญาณ
전 현장 살리는 망대 세워.
เราจะต้องสร้างป้อมปราการค่ะที่จะกอบกู้ทุ่งนา ทั้งหมด
전도 중에 전도요, 성전,
นี่ถือเป็นการ ประกาศเหนือการ
선교 중에 선교인 교회.
ประกาศการทำภารกิจเหนือพันธกิจ
템플 전쟁 아닙니까?
อันนี้มันก็คือ temple นะคะ
그렇죠? 메선 전쟁입니다.
สงคราม temple ก็คือสงครามสงคราม
성전을 어떻게 지었냐에 따라서요, 전도에
การสร้างวิหารหรือวัดนั่นเอง
완전히 달라져요.
สงครามเมสันเนี่ย
그래서 저는 부산, 서울 그 지시한 게 다민족이 와서
ฉะนั้นที่ปูซานนะคะ ที่โซล
내 마음대로 할 수 있는 집.
จะต้องให้แบบเหมือนคนที่มาต่างจากต่าง ประเทศเนี่ยเขามาแล้วสามารถ
그게 다민족 선교하고 있는 겁니다. 딴 건 아닙니다.
เหมือนอยู่บ้านของเขาเลยทำทุกอย่างได้ตามใจของเขา
친구들 데리고 놀러 가자 할 때 교회 와야 돼요.
ถ้า เป็นแบบนั้นแสดงว่าที่เกาหลีเนี่ยถือเป็นที่ทำภารกิจแล้วจริงๆนะคะ
그렇죠?
ถูกไหม
예배하러 가자.
แบบเอ้ยเขามาแล้วเขาว่าเอ้ยเขาจะไปเนี่ย
그거 시스템은 그건 당연한 얘기고요.
ไปนมัสการเนี่ยไปนมัสการกัน
야, 우리 쉬러 가자 할 때 교회로 와야 돼요.
เราต้องให้ถึงขั้นที่แบบเออเราไปพักกัน
그 시스템이 없는 이상
เถอะเราเนี่ยก็ไปคริสตจักร
다민족 하고 있는 거 아닙니다. 병든 자들이 편안하게 와서 기도할 수 있는 거.
ถ้าเราไม่มีระบบ แบบนี้เนี่ย พวกคนต่างชาติค่ะก็ไม่สามารถเข้ามาได้
교회예요.
คน
굉장히 중요한 겁니다.
ที่เป็นคนที่เจ็บป่วยเองก็เหมือนกันต้องให้ที่พักแบบสบายกับเขาให้เขาสามารถมีที่ที่จะอธิษฐาน
렘넌트들이 꿈을 펼치고
ได้
마음대로 할 수 있는 거.
เนื่องจากให้ที่ที่นั่นเป็นคริสตจักรจะสำคัญมากๆ
앞으로 어떻게 되는가 보세요. 굉장한 금토일 시대, 이 핵심 시대에 열릴 겁니다.
ฉะนั้นในอนาคตนะคะจะเปิดยุคที่เป็นยุคของศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็เปิดยุคของคอด้วยนะคะ
기도하겠습니다. 하나님께 감사드립니다.
ฉะนั้นให้เราอธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์
모든 영광을 하나님이 받으시고 전 세계에 빛을 비춰주옵소서.
ขอ ทุกเกียรตินั้นจะพระเจ้าจะเป็นผู้ได้รับเกียรติทั้งหมด
오늘 결단하는 시간이 되게 해주옵소서.
ขอพระองค์ฉาย แสงสว่างไปทั่วโลกวันนี้ขอเป็นเวลาที่สำคัญที่เราจะตัดสินใจเราอธิษฐานทั้งหมดนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. 아멘.